คนที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะในช่วง 7 วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบให้3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ10ถ้วยค่ะ ใบที่2ค่ะราชินีพระจันทร์ค่ะ ใบที่3ค่ะแฮงแมนค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะในช่วง7วันข้างหน้านี้นะคะ คุณ ได้ไพ่10ถ้วยหมายความว่าคุณมีความสมบูรณ์ในครอบครัวนะคะ นั่นหมายความว่าบางคนนะคะอาจจะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ในช่วงเวลานี้นะคะหรืออาจจะมีความสุขความสมบูรณ์โดยมีการแต่งงานกันนะคะในช่วงเวลานี้หรือบางคนนะคะอาจจะได้ อยู่กับครอบครัวนะคะได้มีการทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวนะคะในช่วงเวลานี้ค่ะ คุณได้ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ บ่งบอกว่าในช่วงเวลานี้ของคุณคุณอาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดได้ง่ายนะคะขึ้นขึ้นลงลงได้ง่ายนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว อารมณ์ของคุณนะคะก็จะมาจาก ครอบครัวของคุณเป็นหลักนะคะคือคุณอาจจะมีความ คิดวิตกหรือว่า ห่วงใยคนในครอบครัวนะคะทำให้คุณมีอารมณ์ค่อนข้างเหวี่ยงง่ายในช่วงเวลานี้นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ อาจจะมี ปัญหาทางด้านสุขภาพได้นะคะในเรื่องของการปวดหัวปวดศีรษะนะคะ หรืออาจจะนอนไม่หลับนะคะ ด้วยจาก สิ่งที่คนอื่นก่อให้คุณนะคะอาจจะมีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้หรือว่ามีคนมาพูดทำให้เราคิดมากคิดเยอะนะคะในช่วงเวลานี้ค่ะก็ขอให้คนที่เกิดวันพุธกลางวันทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ